สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีทางเลือกแบบแรกกัน คำสั่ง if ทางเลือกแบบทางเดียวนั้นใช้สำหรับทำคำสั่งเฉพาะกรณีเงื่อนไขทางเลือกที่เป็นจริง แต่เมื่อมีเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะหลุดออกจากคำสั่ง if รูปแบบคำสั่งนะครับก็มันมีการเขียนโปรแกรมอยู่ สอง กรณีก็คือกรณีทำงานเพียงแค่คำสั่งเดียว และกรณีทำงานแบบหลายคำสั่ง กรณีการทำงานแบบคำสั่งเดียว รูปแบบคำสั่งครับก็จะเขียนด้วย if วงเล็บ ตามด้วยเงื่อนไขทางเลือก แล้วก็บรรทัดถัดมาก็จะเป็นคำสั่งเงื่อนไขทางเลือกที่เป็นจริง แล้วปิดคำสั่งด้วยเซมิโคลอนนะครับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นั้นเราต้องปิดคำสั่งทุกครั้งครับด้วยเซมิโคลอน การทำงานแบบหลายคำสั่งก็จะเขียนด้วย if วงเล็บเงื่อนไขทางเลือก ตามด้วยปีกกาเปิดเริ่มชุดคำสั่ง ก็คือเราจะเขียนคำสั่งเงื่อนไขทางเลือกเป็นจริงที่หนึ่งคำสั่งที่สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดด้วยปีกกาปิด ผังงานทางเลือกแบบทางเดียว ก็จะมีเงื่อนไขทางเลือก แล้วก็มีการเปรียบเทียบหรือว่าตรวจสอบเงื่อนไข หากเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะไปทำคำสั่งเงื่อนไขทางเลือกที่เป็นจริงนะครับ แล้วก็จะไปคำสั่งถัดไป แต่หากเป็นเท็จก็จะออกจากคำสั่ง if แล้วก็ไปคำสั่งถัดไปเลย ตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านไร่วิทยา ได้เข้าร่วมการทดสอบร่างกายท่าดันพื้น ถ้าหากนักเรียนดันพื้นได้ สิบสอง ครั้งขึ้นไป ภายในเวลา สอง นาที ถึงจะผ่านเกณฑ์ จากสถานการณ์ จงเขียนโปรแกรมการทดสอบร่างกาย เพื่อรับค่าจำนวนครั้งของการดันพื้น ถ้าผ่านเกณฑ์ให้แสดงคำว่า your pass ถ้าไม่ใช่ให้จบโปรแกรม ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์สถานการณ์กันก่อน ว่าสิ่งที่สถานการณ์กำหนดนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีดันพื้นได้ สิบสอง ครั้ง ภายในเวลา สอง นาทีจะผ่านเกณฑ์ ข้อมูลนำเข้าก็คือรับค่า number หรือคือจำนวนครั้งของการดันพื้น ต่อมาเงื่อนไขก็มีถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ครั้งผ่านเกณฑ์ ข้อมูลส่งออกก็คือจะแสดงข้อความ your pass ตามเงื่อนไขที่เป็นจริง เราสามารถเขียนผังงานได้ดังนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นหรือว่า start รับค่า number หรือว่าจำนวนครั้งในการดันพื้น มีการเปรียบเทียบ number มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง เป็นจริง ก็จะแสดงคำว่า your part ถ้าไม่เป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนั่นเอง ก็จะจบการทำงาน เรามาเขียนโปรแกรมการแก้ปัญหากันเลยนะครับ การเขียนโปรแกรมภาษา C นั้นผมรันบนเว็บออนไลน์นะครับ เว็บที่ชื่อว่า online gdb dot com สะดวกตรงที่ว่าไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมสามารถเขียนโปรแกรมได้เลย เริ่มต้นเราก็จะมา นำเข้า library หรือว่า include include library ที่ชื่อว่า stdio dot h เป็น library ที่จัดการเกี่ยวกับการ input และ output ข้อมูล ต่อมานะครับเราก็จะประกาศส่วนหัวของ main โปรแกรมก็คือ int main ปีกกา ปีกกาเปิด เริ่มต้นเขียนโปรแกรมนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน main เรามีตัวแปรประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า number number นะครับ เป็นข้อมูลชนิด integer หรือว่าจำนวนเต็ม number ก็คือจำนวนครั้งของการดันพื้นนั่นเอง แล้วเราก็สั่งแสดงข้อความ คือคำสั่ง printf input your number ปิดคำสั่งด้วย semicolon ในบรรทัดที่หกนะครับ เราก็จะสั่งรับค่า ก็คือใช้คำสั่ง scanf scanf อ่ารูปแบบคำสั่งคือเนื่องจากมันเป็น integer ฉะนั้นก็จะเป็น percent d ตามด้วย comma and ตามด้วยชื่อตัวแปร ปิดคำสั่งด้วย semicolon if วงเล็บ number มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง เป็นจริง อ่าเป็นจริงก็จะแสดงคำว่า print f y o u r your part อ่าปิดคำสั่งด้วย semicolon หากโปรแกรมทำงานเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็จะสั่งคืนค่าก็คือคำสั่ง return ศูนย์อ่า เราลองมาทดสอบโปรแกรมกันโดยกดเมนู run นะครับคำสั่งปุ่ม run หรือว่าเมนู เอฟ เก้า อ่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ต้องไม่มีการฟ้อง error นะครับอ่ะเรามาทดสอบกันค่าแรกเราลองป้อน สิบสอง ถ้าถูกต้องตามเงื่อนไขต้องแสดงคำว่า your pass อ่าถูกต้อง รันใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้าหากเราป้อนค่าที่น้อยกว่า สิบสอง ล่ะ สังเกตว่าจะไม่ปรากฏข้อความใดๆออกมา อ่าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม หากเรามีคำสั่งมากกว่าหนึ่งคำสั่ง ก็ต้องมีเครื่องหมายปีกาเปิดอ่าใช่ไหมครับ สมมุติว่า ผมจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึง ให้แสดงคำว่า v very good อ่าอย่าลืมนะครับอ่าตรงนี้ใส่ backslash n เพื่อสั่งตัดบรรทัดนิดนึงอ่าทดสอบโดยการกดปุ่ม run โปรแกรมอ่ามาแล้วนะครับมาแล้วอ่าเราลองป้อน สิบห้าสิถ้าถูกต้องต้องปรากฏข้อความออกมาก็คือมีข้อความคำว่า your pass และ very good นะครับ สรุปคำสั่งทางเลือกแบบทางเดียวคำสั่งเงื่อนไขทางเลือกใช้สำหรับทำคำสั่งเฉพาะกรณีที่มีเงื่อนไขทางเลือกเป็นจริงคำสั่งเงื่อนไขทางเลือกที่เป็นจริงหากมีมากกว่าหนึ่งคำสั่งต้องเขียนภายใต้เครื่องหมายปีกกาหากเงื่อนไขทางเลือกมีค่าเป็นเท็จคำสั่งต่อจาก if จะไม่ทำงานสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ